อาร์เตต้าอัปเดตอาการบาดเจ็บของกาเบรียล มากัลเญส มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วงของกาเบรียล มากัลเญสกองหลังตัวเก่งของทีม หลังจากที่นักเตะชาวบราซิลรายนี้ต้องออกจากสนามในเกมลอนดอนดาร์บี้เมื่อคืนวันอังคารที่เอมิเรตส์สเตเดียม โดยเกมนี้กาเบรียลเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ไล่ต้อนเชลซี สามต่อหนึ่ง เพื่อกลับสู่ตำแหน่งสูงสุดของพรีเมียร์ลีก ซึ่งกาเบรียล มากัลเญสถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของเกม จากรายงาน อาร์เตต้าตอบคำถามเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกาเบรียลหลังจบการแข่งขันว่า เขาไม่ค่อยสบาย เราพยายามอยู่ สิบ หรือ สิบห้า นาทีแต่เขาไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับกาเบรียล เราจึงกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะปกติแล้วเขาไม่ใช่คนที่ต้องการออกจากสนาม